อ่ะพีพีนิดนึงคุณคุณ
อ่ะพี่พี
อ่ะขอ
แม่
ที่เมื่อวาน
อัปเดตอาการคุณ
คุณ
ที่รู้สึกว่าหลายคน
แม่นิดนึงเออกลับบ้าน
คุณแม่
ก็ยินดีกับเราที่แบบ
แล้ว
ครับผม
อืม
คุณนายได้กลับ
กลับบ้าน
กลับ
กลับบ้านแล้ว
แล้ว
เออ
ครับผมก็คุณแม่ได้กลับบ้านแล้วครับ ก็เพิ่งกลับมาวันแรกเป็นเมื่อวานเลย
ค่ะ ค่ะอืมเอาจริง
อืม เห็นเห็นแบบ
ณตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็คุณแม่จริงๆคุณแม่ก็ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆครับผมก็มีพยาบาลมาดูแลอยู่ที่บ้านด้วยครับแล้วก็อาการต่างๆอะไรเงี้ยก็เริ่มดีขึ้นแล้วก็จะมีการ
อ่า
check up คุณแม่ทุกๆแบบสองอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์อะไรเงี้ยก็ไปตามที่คุณหมอสั่งครับผมแต่ว่าคุณแม่ก็จะมีอาการแบบว่าลืมเรื่องราวแบบบางอย่างไปแบบนิดนึงครับแต่ก็ยังก็ยังด่าหนูได้อยู่
ๆค่ะ เหมือน ค่ะ เออ
แต่ก็ค่อยๆรื้อฟื้นความจำกลับมาใช่ไหมพี่
เออ
ใช่ครับผมก็ตามอาการแหละครับหมายความว่าถ้าร่างกายเขาดีขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะค่อยๆกลับมา
อ่ะเหมือนก่อนหน้านี้
ก็คือช่วงนี้เวลาที่ต้องพักฟื้นพักผ่อน
ใช่ครับก็ช่วงนี้เขาก็ไม่เล่นโทรศัพท์เลยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาลืมวิธีเล่นแบบเฟซบุ๊กอะไรอะไรพวกนี้ไปด้วยแหละ
อ่า
Social Media อะไรอย่าง
อ่า
จริงๆตรงนี้อาการนี้คุณหมออธิบายไหมครับว่ามันเกิดจากอะไร
เงี้ยครับ ก็จริงๆพี่ว่ามันจะเกิดจากการอักเสบของสมองเนี่ยแหละครับผมแล้วก็ตัวโรคที่เขาเป็นด้วยคือตัว
ค่ะ
Autoimmune ครับก็คือแบบภูมิคุ้มกันทำลายตัวเองครับผมมันก็เลยทำให้แบบมันมีเอฟเฟกต์กับเรื่อง memory บางอย่างของเขาไปด้วยครับ
ค่ะ เหมือนก่อนหน้านี้หนูก็เครียดตอนนี้โล่งใจแบบเออสบายใจ
สบายใจ
โล่งครับโล่งตั้งแต่จริงๆตั้งแต่ที่คุณแม่เริ่มตื่นที่ ICU อะไรเงี้ยก็เริ่มรู้สึกสบายใจขึ้นแล้วครับผมเพราะว่าเหมือนเราทุกคนก็แบบพยายามเฝ้ารอกันอยู่ว่าแบบเฮ้ยเขาจะดีขึ้นไหมแล้วแบบเหมือนการรักษาอย่างเงี้ยมันมัน
ค่ะ อือหือ
active จริงๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยพอเขาตื่นขึ้นมาแล้วเขาแบบโอเคจำแบบจำจำชื่อเราได้จำแบบคนในครอบครัวได้จำเพื่อนๆได้อะไรอย่างเงี้ยก็เออดีใจมาก
อืม อ่า ทุกคนในบ้านอืม
จำบิวกินได้ไหมฮะ
ๆจำได้เขาเรียกชื่อคนแรกเลย
อ้า
ว้า
อ่า
จะบิวกิ้นไม่เข้าใจตลอดเวลาเลยไหมฮะลูก
อืม
ก็ ก็ผมว่ามันคือให้กำลังใจทั้งอ่าคุณแม่เขาแล้วก็ตัวพีพีแล้วก็คุณคุณป๊าป๊าพีพีแล้วก็พี่สาวพีพีอะไรเงี้ยผมว่าจริงๆแล้วเป็น ไม่เป็นการให้กำลังใจทั้งครอบครัวมากกว่าอะไรเงี้ยเพราะเวลาเวลามีปัญหาอะไรหมายถึงว่าเราเราก็ช่วยกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ผมก็หมายถึงว่าสุดท้ายแล้วถ้าเราช่วยอะไรกันได้ทั้งทางใจหรือเราทำอะไร
อืม
ผมก็เต็มที่อยู่แล้ว แล้วหมายถึงว่ากลับกันผมว่าถ้าถ้าวันหนึ่งผมมีปัญหาพีพีเขาก็พร้อมจะช่วยผมเต็มที่เหมือนกัน
ค่ะ อืม
พี่พีพอคุณแม่กลับมาคุณแม่บ่นอยากทานอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
คุณแม่บ่นอยากทานอะไรเป็นพิเศษไหมคุณแม่เหรอครับ เหมือนพฤติกรรมเขาเปลี่ยนนิดหนึ่งแบบจากคนแบบเคยเคยกินเผ็ดอะไรเงี้ยเขาจะแบบเออไม่อยากกินเผ็ดแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วช่วงนี้เขายังกินอะไรไม่ค่อยได้ด้วยครับผมเพราะว่าเหมือนเขาเคยใส่เครื่องช่วยหายเครื่องช่วย
อ่า อืม อ่า
อ่า
หาย
อ่าอ่า
คือหายใจ
ใจมามันเลยแบบยังมีแผลอยู่แบบในในช่วงคอช่วงปากอะไรอย่างเงี้ยเขาอยู่เขาก็ยังกลืนอะไรได้ยากครับแล้วก็ต้องทำกายภาพต่อไปเรื่อยๆ
ค่ะ อืมแล้วคุณหมอเขาสั่งห้ามหรือต้องดูแลใกล้ชิดอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ก็อาจจะเป็นห้ามพวกพอมันเป็นโรคที่เกี่ยวกับภูมิคุ้มกันอะไรเงี้ยก็อาจจะห้ามเรื่องการแบบออกไปแบบตะลอนๆใช้ชีวิตข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยเยอะอะไรเงี้ยครับผมเพราะเขากลัวว่าเสี่ยงว่าจะติดเชื้ออะไรอย่างเงี้ยเพราะมันมีโอกาสติดเชื้อง่ายกว่าคนทั่วไป
อ่าอ่า อื
โอเคนะโอ
ม
โอเค
เคครับ
ขอบ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ